ส่งงานนะคะ ส่งงานจ้า งานตัวนี้เป็นงานผ้าดอกลอยนะคะทรงเบลล่านะคะ มีทุกไซส์นะผ้าตัวนี้แล้วก็มีทุกสีด้วยนะคะ ลูกค้าสั่งตัดมานะคะ ตัวผ้าถุงเป็นผ้าเพ้นน้ำทองนะคะ เป็นอินโดแท้เพ้นน้ำทองนะคะแล้วก็เสื้อนะคะ เสื้อเป็นลูกไม้ดอกลอยนะคะ เป็นตัวขายดีของทางร้านนะคะ ลูกค้าสั่งกันเข้ามาเยอะมาก ราคาเริ่มต้นที่ 1,200 บาท เดี๋ยวเราดูลูกไม้ใกล้ๆกันนะคะ ลูกไม้ตัวนี้สวยมากๆนะคะ เห็นไหมคะ งานสวยมากๆ งานสวยจริงๆค่ะ ตัวนี้เป็นดอกลอยนะคะ สั่งตัดมีทุกไซส์เลยนะคะ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมดู EP ที่หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะ ดูงานค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมาก งานปราณีตสวยมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ